การป้องกันการแย่งสิทธิการครอบครองให้ท่านไปแสดงความเป็นเจ้าของในที่มือเปล่าที่อาจารย์บอกไปทุกหกเดือนเพราะว่ามันแย่งการครอบครองได้ภายในหนึ่งปีและแถมฟ้องขับไล่ได้ภายในหนึ่งปีนับจากวันที่เขาเข้ามามันไม่ใช่ว่าหนึ่งปีหลังจากเขามาอยู่นะ มันหนึ่งปีนับจากวันที่เขาเข้ามานะเพราะฉะนั้นในกอเข้ามาแย่งสิทธิ์ของที่อาจารย์สิบ สิบเดือนแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์ไปเจอแล้วอาจารย์มีเวลาฟ้องขับไล่เขาแค่อีกแค่สองเดือนเอง เพราะฉะนั้นในนี้คือหลักการที่ที่มือเปล่าที่ท่านมีอยู่ขณะนี้มันแย่งการครอบครองมันหลุดมือไปง่ายมากเลยมีคำถามมาถามอาจารย์ค่ะ เขาบอกว่าเขาทำมาหากินในที่มือเปล่าเนี่ยที่บมทภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยสิบกว่าปีแล้ว เขามาโดนฟ้องขับไล่ลักษณะเนี้ยคุณเดาซิว่าเขาฟ้องขับไล่ได้ไหม เจ้าของมีสิทธิ์ฟ้องขับไล่ค่ะเจ้าของถามว่าเจ้าของคนที่มาฟ้องขับไล่เนี่ยเขามีสิทธิ์แต่เราต่อสู้ด้วยว่าเรามาทำตั้งสิบกว่าปีแล้ว เราต่อสู้ได้ค่ะต่อสู้ในแง่เวลาค่ะเพราะว่าที่